ต้องออกมาหมดเนาะ เด้ งามๆ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพ้อกับสาวกะเลิงคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปาล์ม
หาเห็ดปาล์มพี่น้อง
บ่ต้องเนาะ
แม่นเบิดเลยแถวนี้ อ้าว มาแล้วก็ลุยเลย เห็นแล้ว
ลุย เห็นแล้ว
ลุยพี่น้อง ที่ได้เห็ดก็ว่าลุย
ลุย นี่บ่ มามื้อหั้นหลายๆ เนาะ บ่ต้อง มามื้อนี้จักสิหมานหรือบ่หมาน
นี่ก็สิหลายกันแหละ
หมานอยู่ดอกเนาะ มามื้อหั้นก็บ่ได้มาอีกเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาเลิกงานค่ำ หาก็มีเวลา ลุย มา เอาพี่ มีแต่ไข่เดี๋ยวมื้อนี้มาตะเวนเนาะ บ่ต้องเนาะ
ยังบ่บานบ่
ยังจ้า นี่ก่อน อุ้ย มีอยู่เด้อ บ่ต้องเด้อ เดี๋ยวสาวไข่เอาตัวนี้ก่อน นี่ทางนี้ค่ะ เขี่ยขึ้น เขี่ยออกมา เขี่ยออกมา นี่พี่น้อง
ไข่บักใหญ่พี่น้อง
เป็นจุ่ม
จักดอกมุม
หลายดอกอยู่ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน เอาตรงนี้ แบบนี้แหละ ที่ดี สาวไข่จับออกมาเลย พี่น้องเห็นปะ ข้างล่าง แบบนี้แหละแซ่บนะ บ่ต้องเนาะ เห็ดไข่แกง
ยำ
แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ยำตุ๊บๆ
บางคนก็มักดอกสุบลุบนะ แซ่บ ถ้าเฮามาตะเวนเฮาสิพ้อไข่แบบนี้เนาะ บ่ต้อง มาตะแลงแล้วสิพ้อดอกกำลัง
บานๆ บ่
ไปหาต่อพี่น้อง มีอยู่ดอกเพิ่งแล้ว พี่น้อง เจอไข่อีกแล้ว หาอยากหายากจักหน่อยนะ บ่ต้องเนาะ
อยากแลงเลย
เริ่มแล้งอีกรอบแล้ว
บ่คือมื้อหั้นแหม มื้อหั้นมา โอ้ย เห็ด
มื้อหั้นยังบ่มีคนมาเอา
แต่มื้อนี้หั้น
มื้อนี้เอาหมดแล้ว
ค่อนข้างสิลำบาก
บ่ เฮาหลังจากที่มันออกมื้อหั้นแล้วก็
ฝนบ่ตกบ่
รู้สึกว่ามันสิออกแล้ว คนมาหาหลายหรือนี่ใดเนาะ บ่มีเลยพี่น้อง มันหมดเชื้อบ่ แล้งบ่
เอ๊ะ ต้องฝนอีกสักนิดเนาะ
ดีๆ บ่ต้อง ดี ยังหมานอยู่ ยังหมานอยู่ ยังพอได้แกงอยู่มั้ง
มันต้องได้แกงแหละมาแล้ว
บ่ได้แกงก็บ่เมือแม่นบ่เฮา
เมือคือเก่า
เมือคือเก่า
เมื่อยหาแล้วก็เมือเนาะ
ต้องได้แกงละ นี่พี่น้อง ยังมีความหมานอยู่ ต้องออกมาหมดเนาะ เด้ งามๆ เฮาก็ได้แกงอยู่เด้ล่ะ เด้ ไข่ ไข่กำลังงามเลย
มุกดีเนาะ
มุก
ปานเขาเจ้าขาย เอาขายก็มีแต่รุ่นพี้แหละ
เด็กพอแกงเลยกระต่าเฮา ไปต่อข้างหน้า นี่พี่น้อง เป็นหน้าแดงแล้วเนาะ บ่ต้อง นี่จ้ะ มีไข่อยู่ พี่น้องเห็นบ่ฮู้ ถ้าพี่น้องเห็นบ่เห็น ก็สาวไข่เห็น ย่างข้ามมาก่อนเด้อ เบิ่งพี่น้อง เต็มเลยกองนี่ โอ้ย แต่สะอ่อน เก็บ ได้เก็บมัน กองนี่แหละ มันมือขนาด ตาสาวไข่ก็คือว่าไกลแท้ นี่ เอาจังใดนี่บ่าวตอง
พอดีแซ่บส่ำนี้เนาะ
เอาเมือหมดนี่ได้บ่
เป็นหลีมเลย
เป็นหลีมอยู่นี่นะ โย่ ใส่รถเอาเมือรถนะนี่
แกะเอาซั่นละ เออ
เอ้า มันน้อยโพดเด้อจ้ะ ตัวมันน้อยโพด เก็บก่อน
บิเลย
บิเลย นี่ นี่ อุ้ย ตัวนี้ก็ อุ้ย ไว้ทำเสื้อ ตัวนี้มันคือเป็นจังซี่เนาะ
เอาจุ่มดีกว่า
อุ้ย สาวไข่บ่เห็นจ้ะ ข้างใน บ่ต้องไปเอาเห็ดมัน สาวไข่
ไปต้มยำเนาะ นี่เนาะ เห็ดมันก็มี เอาก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ต้มใส่มาม่าก็แซ่บ
ต้มยำก็แซ่บ แกงใส่ผักติ้วก็แซ่บ บือบ่ตรง
ยังน้อยบ่
เลือกเอา
เห็ดมันดู แก่หรืออ่อนนี่
เดี๋ยวเด้อ สาวไข่ทาพี่ก็ มันมีอยู่ดินี่ นึกว่าบ่มี มีดอกน้อยก็ยังหลายจ้ะ ยังอ่อนอยู่ มันก็เอา นี่ก็ เพิ่นติดแรง แกงแซ่บคือกัน มากองนี่ได้หลายเลย ตรงนี้ เห็ดระเบาะเบิ่งอีกก็เด้อ ตัวข้างล่างยัง หมด นี่จ้ะพี่น้อง
แกงหนึ่งเนาะ
ได้แกงอยู่ กระต่ายใหญ่เนาะ ไปบัดนี้ก็เมือแล้วจ้า มันแห้งเนาะบ่าวตอง
แห้ง ต้องรอฝนอีก
รอฝนอีก เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกะเลิงพาเลาะเนี่ยเด้อจ้า เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดี
สวัสดีครับ